งานนี้เตรียมถังแตกหลังเขมรอับอายหนัก เมื่อสายการบินเขมรทำงามหน้าทะเลาะกันกลางเครื่องบิน ทำดีเลย์ไปหลายชั่วโมงจนทำเอาผู้คนแห่เตรียมเลิกใช้บริการถาวร โดยเรื่องนี้เองนะครับก็กำลังกลายเป็นประเด็นดราม่ากันเลยในตอนนี้ในหมู่ชาวเขมรนะครับ เพราะมาล่าสุดก็ได้มีเหตุระทึกจากการรายงานของสื่อเขมรได้รายงาน ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมว่าได้มีสายการบินเขมรนะครับที่มีชื่อว่าสกายอังกอร์แอร์ของเขมรนะครับเที่ยวบินจากสุวรรณภูมิประเทศไทย บินไปที่พนมเปญประเทศกัมพูชา แต่ขณะกำลังจะนำเครื่องขึ้น นักบินมีความขัดแย้งกัน มีเสียงดัง ทำให้ผู้โดยสารตื่นตระหนก ห่วงความปลอดภัย เที่ยวบินล่าช้าหลายชั่วโมง โดยเที่ยวบินนี้ก็คือ แซด เอ หกเจ็ดเก้า ของสายการบินสกายอังกอร์แอร์ไลน์ได้ถูกระงับหรือล่าช้า เนื่องจากข้อพิพาทระหว่างนักบิน จนได้ทำให้กลุ่มผู้โดยสารบางกลุ่มแสดงความรู้สึกตื่นตระหนกและตกใจมากจนบางคนอยากออกไปข้างนอก ซึ่งนี้ก็คือข้อมูลจากการรายงานข่าวของสื่อเขมรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปหลุดออกมานะครับ ที่เผยให้เห็นเหตุการณ์โดยในคลิป มันจะมีคนหนึ่งที่กำลังอัดเสียงการพูดคุยกันระหว่างกัปตันเครื่องบินที่กำลังมีการโต้เถียงกันอย่างหนัก ซึ่งก็เป็นภาษาเขมรที่ฟังแล้วก็เหมือนกำลังทะเลาะกันอย่างหนัก และหลังจากที่คลิปนี้ก็ได้มีการเปิดเผยออกมาจากชาวกัมพูชาคนหนึ่งว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้โดยสารที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น คือเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอยู่ที่ประเทศไทย แล้วเขาก็ได้จองตั๋วเครื่องบินของสายการบินสกายอังกอร์แอร์ไลน์ โดยเป็นการบินระหว่างสุวรรณภูมิที่ประเทศไทยมาลงที่กรุงพนมเปญ ซึ่งในเครื่องบินลำนี้มันจะมีผู้โดยสารอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าคน แต่ขณะที่กำลังรอเครื่องขึ้นก็ปรากฏว่ามีการโต้เถียงกันอย่างหนัก ซึ่งก็ด่ากันเป็นภาษาเขมร โดยก็เหมือนว่าจะเป็นทางด้านพนักงานกับกัปตันเครื่องบินได้เกิดมีความขัดแย้งกันขึ้นนั่นเอง แต่หลังจากนั้นอยู่ดีๆเครื่องบินมันก็ดูเหมือนจะออกตัวแบบผิดปกติ ตัวเครื่องส่ายไปส่ายมาแล้วก็จะออกตัวแรง แต่เดี๋ยวก็เบรก เดี๋ยวก็ออกตัวแรงอีก สลับไปสลับมาแบบนี้หลายรอบ จนกระทั่งมีผู้โดยสารชาวไทยคนหนึ่ง ไม่ทนกับเรื่องนี้อีกต่อไป จึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เป็นตำรวจไทยให้รีบเข้ามาตรวจและระงับการตีกันเองของพนักงานสายการบินเขมรนี้ จนสุดท้ายก็ปรากฏว่าหลังจากหยุดทางสายการบินก็ได้มีการนำผู้โดยสารทุกๆคน รีบออกจากเครื่องบินลำนี้ในทันที แล้วก็ให้ทุกคนพักอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิก่อน แล้วสักพักหนึ่งทางสายการบินก็ได้นำเครื่องบินอีกหนึ่งลำมารับผู้โดยสารทั้งหมด จึงทำให้เวลามันช้าผิดปกติไป แต่ก็ไม่ได้ระบุว่ามันช้าไปกี่ชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์ดังกล่าวเองก็ได้ทำเอาชาวเขมรรวมถึงหลายคนนะครับ ที่รับรู้เรื่องนี้ก็ต่างแห่กัน เตรียมเลิกใช้บริการของสายการบินเขมรแบบถาวรกันเลย เพราะความไร้มืออาชีพ และไม่รับผิดชอบของสายการบินเขมรอังกอร์แอร์ไลน์ที่ทำได้ห่วยแตกแบบสุดๆ โดยมางานนี้เดี๋ยวเราก็ลองมาอ่านคอมเมนต์ของชาวเขมรกันนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรกัน อย่างเมนแรกนะครับ ได้บอกว่า มันน่าอายมาก แถมเรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สองอีก แบบนี้มันจบแล้ว ต่อไปจะมีใครอยากใช้บริการบ้างล่ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอกว่า นักบินครับ ถึงเวลาจะต้องขับเครื่องบินแล้ว แต่ถ้าไม่มีนักบิน เดี๋ยวจะรู้ว่าตกงานมันเป็นอย่างไร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า แน่ใจหรอว่านี่มันนักบินชาวเขมรหรือชาวไทย ถ้าเป็นชาวไทยคงยิงกันทิ้งแล้ว ไม่ทนด่ากันเหมือนคนเขมรบ้านเมืองเรา มุมมองถัดไปบอกว่า ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วครั้งหนึ่ง ผมเข้าใจดี ผมเองเป็นคนเจอเหตุการณ์นี้กับบริษัทนี้โดยตรง อังกอร์แอร์กำลังอยู่ในสถานะที่ย่ำแย่ เม้นถัดมานะครับ ก็บอกว่า หยุดโกรธกันตอนนี้สิ พวกคุณต้องควบคุมเครื่องบินนะ มันไม่เหมือนกับกำลังบังคับรถยนต์บนถนน ความคิดเห็นต่อมา ผมไม่รู้แน่ชัด แต่เห็นคลิปนี้แล้ว คิดว่านักบินคงมีความเห็นไม่ตรงกัน ว่าการลงจอดปลอดภัยหรือไม่ และเสียงที่สับสนก็คือเสียงของนักบินกับผู้โดยสาร เขาเครียด เพราะเครื่องบินยังไม่ลงจอดเลย มุมมองเขมรต่อไป ก็บอกว่า ฉันก็ขึ้นเที่ยวบิน แซด เอ หกเจ็ดเก้า นี้เหมือนกัน เหตุเกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า คือตอนนั้นเครื่องลงเกือบถึงรันเวย์ แต่เกิดความล่าช้าไปมากกว่าครึ่งชั่วโมง ฉันเบื่อมากกับสายการบินนี้ ความคิดเห็นคนต่อไปนะครับ ก็ได้บอกว่า ฉันขอโทษนะ แต่ฉันเห็นแบบนี้แล้ว ก็ไม่อยากบินเครื่องบินกับสายการบินเขมรอีกต่อไปแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ก็โปรดหยุดไม่ให้ทำงานอีกต่อไป เพราะทำเรื่องน่าอับอายต่อชาวเขมร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ฉันไปกัมพูชา โดยคิดว่าจะถึงกัมพูชาในตอนกลางวัน จะได้มีคนมารับ คงจะไม่มีความลำบากใดๆเกิดขึ้น ฉันเลยขึ้นเครื่องบินตอน สิบเอ็ดนาฬิกา เกือบ สองนาฬิกา จึงออกเดินทาง พอถึงกัมพูชาแล้ว แต่กลับไม่ได้ลงทันที เครื่องบินบินวนไป วนมาอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งเวลา หกโมงเย็นจึงลงถึงพื้นในที่สุด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันจบแล้ว ทำชื่อเสียงพังพินาศไปหมด แบบนี้ใครก็ไม่กล้าขึ้นแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า แต่สิ่งเดียวที่ฉันได้ยินคือเสียงกรีดร้องของผู้หญิง นักบินส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย อาจจะมีการต่อสู้กันระหว่างแขก นักบินในห้องนักบิน ส่วนผู้โดยสารไม่สามารถบอกได้ว่าตนเองกำลังทะเลาะกัน ไม่ใช่ตะโกนอยู่ข้างนอก อย่างโง่มากเกินไปเลย มุมมองถัดไปครับ บอกว่า มันจบแล้วครับ สายการบินเขมรเราพอไร้ความรับผิดชอบต่อแขกผู้โดยสาร คอมเมนต์ถัดไปครับ ได้บอกว่า ฟังดูเหมือนเสียงผู้หญิง ไม่น่าใช่เสียงนักบินกำลังทะเลาะกันนะ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า โชคดีนะเรื่องนี้อยู่บนฟ้า อย่าปล่อยให้นักข่าวไปสัมภาษณ์ เพราะเดี๋ยวเขมรจะอับอายไปทั้งประเทศ ความคิดเห็นต่อมานะครับ มันน่าอับอายบ้านหมายเลขสองมากเลย แถมยังมีชาวต่างชาติด้วย บ้าจริง ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้ไง คอมเมนต์ถัดไปครับ บอกว่า อายบ้านสองจังเลย พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินหยาบคาย และไม่ใจดีกับผู้โดยสาร ฉันบินมาสองครั้งแล้ว และฉันไม่ชอบเลย พวกเขาไม่มีจรรยาบรรณต่อผู้โดยสาร คอมเมนต์ต่อไปครับ ได้บอกว่า ตอนแรกว่าอีกสองเดือน ผมจะขึ้นกับแอร์ไลน์นี้ แต่พอเห็นแบบนี้ คงไม่จำเป็นอีกต่อไป ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวเขมรนะครับ หลังทำเอาพวกเขาถึงกับอับอายไปตามๆกัน เมื่อสายการบินเขมรทำงามหน้าทะเลาะกันกลางเครื่องบิน ทำดีเลย์ไปหลายชั่วโมงจนทำเอาผู้คนแห่เตรียมเลิกใช้บริการถาวร
Ladies and gentlemen, please be calm. Please be calm. Buckle up, please.
One hours. During your waiting, the one in one hours, we have a meal voucher for you. You can eat something like the Burger King, like the Bonchon, or everything. In credit, maybe like three hundred in Thai baht, okay? You can like eat anything in this area. And you must come back in here at midnight, because at the midnight the aircraft landed in Bangkok. At midnight, the appointment all of you like to get on board the new flight, new aircraft, new cabin crew, new captain, okay?
ยังไงก็ฝาก ทุกคนโปรด
Okay, I understand you.
กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama